กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอีกหนึ่งอาวุธใหม่ผมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในซีซั่นนี้แบบสดๆร้อนๆเลยผมกับอาวุธไม้พลองคู่ เอาล่ะก็มาดูกันนะผมดูว่าผมว่าวิธีการปลดล็อกเจ้าไม้พลองคู่นี้เนี่ยต้องทำอย่างไร และวิธีการเล่นของค่าหรือความสามารถของตัวไม้นี้เนี่ยจะดีมากแค่ไหนก็มาดูกันเลย โดยสำหรับวิธีการปลดล็อกอาวุธใหม่ชิ้นนี้ผมตอนนี้เนี่ยเราสามารถปลดล็อกได้ใน quest ประจำซีซั่นนะผมถ้าเกิดว่าใครที่ทำ quest จนจบปุ๊บเนี่ยก็จะได้ในส่วนของตัวอาวุธ melee ชิ้นใหม่นี้เนี่ยไปครอบครองในทันที โดยสำหรับวิธีการทำ quest เพื่อปลดล็อกตัวอาวุธใหม่ผมกับ quest อ้อมและจู่โจมก็จะมีรายละเอียดตามนี้เลย quest แรกครับผมกับขว้างระเบิด flashbang grenade ทั้งหมด ห้า ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี โดยตัว quest เงื่อนไขผมก็คือให้เราเนี่ยทำการใช้งานในส่วนของตัวระเบิดแฟลชครับผมหน้าตาของระเบิดแฟลชเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ผมก็ให้เราเนี่ยมาโยนให้ครบทั้งหมด ห้า ครั้ง ในการทำเนี่ยมันก็จะมี trick ง่ายๆอยู่ผมถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะจบเร็วๆเนี่ยก็แนะนำว่าให้ใส่ perk สีแดง แล้วก็ใส่ในส่วน perk Tactical ครับผมจะทำให้เราเนี่ยสามารถเกิดปุ๊บแล้วก็มีระเบิดสองรอบในการโยนต่อหนึ่งชีวิตได้ก็ทำการโยนระเบิดสองครั้งแล้วก็ฆ่าตัวตายแล้วก็โยนใหม่ประมาณ สองสาม รอบเนี่ยก็สามารถที่จะจบ quest ได้ภายในการเล่นเพียงแค่รอบเดียวเท่านั้นที่แนะนำครับผมก็แนะนำว่าเล่นในโหมดของทีม Deathmatch กับด่าน Shipment อ่าอันนี้ก็เป็นด่านหนึ่งด่านประจำเลยผมที่เล่นง่ายแล้วก็คนมาทำ quest กันเยอะทำให้เราเนี่ยสามารถจบภารกิจได้รวดเร็ว ถัดมากับ quest ที่สองครับผมใช้อุปกรณ์ Score Streak ยู เอ วี ทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกัน และนี่คือหน้าตาของเจ้าอุปกรณ์ ยู เอ วี ผมอันนี้ก็ง่ายๆเพียงแค่ในภายในการเล่นครับผมก็พยายามกดให้ได้ สาม ครั้งนั่นเองนะไม่จำเป็นว่าต้องเล่นรอบเดียว สาม ครั้งก็ได้ค่อยๆเก็บสะสมไปเรื่อยก็ได้เหมือนกัน ถัดมากับ quest ที่สามหนึ่งใน quest ที่หลายคนอาจจะเข้าใจผิดค่อนข้างเยอะแล้วก็สงสัยแล้วก็งงว่าทำยังไงผมก็คือ quest รับคะแนนจาก Score Streak หนึ่งพัน แต้มในโหมดของ เอ็ม พี โดยในส่วนตัว quest หลักๆนี้ผมเขาจะให้เราเนี่ยเก็บแต้มคะแนนจากการใช้งานอุปกรณ์ที่เป็น Score Streak ในการฆ่าคนต่างๆ อย่างเช่นตัว Hunter Killer Drone เอ็ม คิว ยี่สิบเจ็ด Dragonfly Predator Missile Hawk Sentry Gun Light Strike Orbiter อ่าพวก Cluster หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นสายโจมตี แต่เกิดว่าถ้าเกิดพี่ลิงแนะนำตัวที่สามารถเก็บได้เร็วๆแล้วก็ง่ายๆเนี่ยก็จะมีตัว Sentry Gun นะผม ตัวที่สองเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นตัว Chopper ก็ได้เพราะพวกนี้เนี่ยมันโจมตี เอ ไอ อัตโนมัติให้นะมันจะทำให้เราเนี่ยแต้มคะแนนค่อนข้างพุ่งครับผมอีกอันนึงเนี่ยก็จะใช้พวก Chopper Gun ยิงเองก็ได้ หรือว่าจะใช้พวก VTOL ใหญ่ก็ได้ หรือ Orbital Laser ก็ได้เหมือนกันอันนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสมนะเน้นอุปกรณ์ที่เน้นโจมตีเป็นหลัก โดยมันจะมีเทคนิคเล็กน้อยนิดนึงครับผมก็คือในขณะเล่นเนี่ยก็ให้ใส่ perk Hardline เข้าไปด้วยผมเพิ่มคะแนนในการเร่งการใช้งานอุปกรณ์ Score Streak และในขณะที่เราเล่นพี่ลิงก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยเลือกเล่นในส่วนของโหมด Kill Confirm อ่าเพราะว่า Kill Confirm เราสามารถเก็บ tag ได้ผมพอเราเก็บ tag ได้แต้มโบนัสเยอะมันจะทำให้เราเนี่ยเร่งการใช้งานอุปกรณ์ score streak ได้เร็วขึ้นแล้วก็ตัวด่านก็ยังคงแนะนำเป็นด่าน Shipment เหมือนเดิมนะ quest ที่สี่กับฆ่าผู้เล่นห้าคนด้วยอาวุธระยะประชิดในโหมดของ เอ็ม พี โดยในส่วนของอาวุธระยะประชิดเนี่ยผมก็จะอยู่ในหน้าอาวุธรองอยู่ในหมวดหมู่ของอาวุธประเภท melee ผมอันนี้ก็เลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยผมใครชอบชิ้นไหนก็สามารถใช้ชิ้นนั้นได้เลยนะ และถัดมากับ quest ที่ห้าอันนี้ก็อาจจะมีหลายคนสงสัยเหมือนกันนะผมก็คือตัว quest เนี่ยเขาบังคับให้เราฆ่าผู้เล่นสิบคนด้วยทักษะของ Operator Skill Shadow Blade ในโหมดของ เอ็ม พี โดยอุปกรณ์ชิ้นนี้ผมก็อยู่ในหน้าของทักษะ Operator Skill ผมก็จะเป็นตัวดาบชิ้นนี้เลยก็ง่ายๆผมเพียงแค่กดใช้ดาบชิ้นนี้แล้วก็ฆ่าผู้เล่นให้ครบทั้งหมดสิบคนไม่จำเป็นต้องกดรอบเดียวสิบคนก็ได้ค่อยๆสะสมแต้มได้นั่นเองโดยในส่วนนี้จะมีเทคนิคนึงครับผมก็คือถ้าเกิดว่าจะทำ quest เร็วๆเนี่ยแนะนำว่าเลือกในโหมด Kill Confirm เหมือนเดิมแล้วก็ในการเล่นเนี่ยก็พยายามเก็บ tag เยอะๆผมจะได้แต้มเรียกการใช้งานดาบบ่อยๆรอบนึงเนี่ยสามารถดึงได้สูงสุดถึงสามครั้งด้วยกันเลยนะ และข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่หรือว่ายังไม่ปลดล็อก Operator Skill ดาบชิ้นนี้ผมเราสามารถเข้าไปซื้อได้ในร้านค้าซีผม ก็จะมีขายในราคา สองพัน ซีครับผมก็ค่อยๆเลื่อนหาเอาก็ได้นะ แล้วก็ตามด้วย quest สุดท้ายผมกับ quest ที่หกก็จะปลดล็อกในส่วนของอาวุธ melee ชิ้นใหม่ให้เราผมกับตัวไม้พร้อมคู่ซึ่งอันนี้ก็มีหลายคนแอบบ่นกันว่า quest ทำยากครับผมว่าพี่ลิงก็จะมาแนะนำ trick ในการทำ quest นี้กันบ้างเล็กๆน้อยๆนะทำแบบชิวๆเลยผมก็คือให้เราเนี่ยได้รับเหรียญตรา Survival สังหารศัตรูในขณะที่เราเนี่ยบาดเจ็บสาหัสทั้งหมดสองครั้งในโหมด เอ็ม พี โดยในขณะเล่นนะผมก็ให้เราทำการโยนระเบิดไปผมแล้วก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆระเบิดและยิงระเบิดทิ้งระเบิดเนี่ยจะสร้างความเสียหายโดนตัวละครของเราด้วยผมซึ่งมันจะโดนทำให้ตัวละครของเราเนี่ยเลือดลดจนกระทั่งเกือบตายซึ่งในจังหวะนั่นแหละตอนที่ตัวละครของเราเลือดน้อยและเกือบตายเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการยิงฆ่าศัตรูในจังหวะประมาณ สองถึงสาม วินาทีนั้นนะผมก็จะทำการจบในส่วนของตัวภารกิจตัวนี้ได้แบบ easy easy ผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง trick ครับผมที่ง่ายกว่าเราวิ่งไปสดๆแล้วก็โดนยิงจนใกล้ตายนั่นเองนะ และเพียงแค่นี้ผมเราเนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนของอาวุธ melee ชิ้นใหม่เรียบร้อยแล้วผม ตัวอาวุธก็จะมี stat damage สองร้อย ความเร็วในการลั่นแปดนะผมก็คือความเร็วโจมตีแม่นยำเจ็ดสิบคล่องตัว เก้าสิบ ระยะโจมตี สิบ และการควบคุม เจ็ดสิบ โดยสำหรับความสามารถและก็การใช้งานหลักๆของตัวอุปกรณ์อาวุธชิ้นใหม่ชิ้นนี้ผมก็แน่นอนว่าจุดเด่นของมันก็จะมีเรื่องของความสามารถการโจมตีผมที่เป็น double hit ก็จะมี delay ในการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างที่จะหน่วงแล้วก็นานกว่าอาวุธชนิดอื่นของผมทำให้เวลาเรากดค้างโจมตีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำ hitbox สองฮิตโจมตีศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ได้ง่ายกว่าอาวุธ melee ชิ้นอื่นบวกกับตัวอุปกรณ์ผมค่อนข้างมีความเร็วในการเคลื่อนที่ดีแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยก็อยู่ในระยะกลางๆไม่ได้ไกลมากแต่ก็ไม่ได้สั้นจนเกินไปผมก็ถือว่าเป็นอาวุธหนึ่งที่ดีมากๆเลยในการใช้งานนะ สรุปโดยรวมจัดได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาวุธ melee ที่ดีมากๆเลยใน patch ล่าสุดนี้หลังจากที่ใน patch ก่อนหน้านี้มีการ nerf อาวุธ god อย่างตัวดาบคาตานะออกครับผม <laughs> เอออ่ะต้องบอกว่าขนาดใน patch ก่อนนี่คือตีโคตรไกลครับผมและแอนิเมชันเร็วมาก patch นี้ก็โดน nerf ระยะมาพอๆอาจจะสั้นกว่า หรือพอๆกับตัวไม้พลองคู่นี้แล้วนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยอาวุธ melee ก็ขาดตำแหน่งตัวหลักไปนะตัวนี้เนี่ยก็สามารถมาแทนที่ได้นั่นเองแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจไม่แพ้กันก็จะเป็นในส่วนของตัวนวมนะก็หลักๆสองชิ้นนี้เนี่ยที่สามารถใช้งานได้ดีนะ ปะแล้วก็ไปลุย gameplay ในการเล่นกันดีกว่าผมบอกเลยว่าอาวุธชิ้นนี้นี่ต้องมา combo กับพวกอุปกรณ์ระเบิดต่างๆนี่ก็ทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นนะผม โดยเฉพาะการวิ่งแบบแฟดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ไปซิกแซกซิกแซกซิกแซกปาดหน้าไปหนึ่งทีครับผมเค้กหล่นเค้กหล่นสองทีต่อหน้าต่อตาหันหลังให้อย่างนี้หันหลังให้อย่างนี้หันหลังให้อย่างนี้ก็เสร็จไป triple kill ข้างหน้ามีคนดักรอกัน จะเอ๋หนึ่ง kill ครับผมบอกเลย four kill แล้วยังไงจังหวะนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อนทำอะไร จะเอ๋จะเอ๋ห้า kill ต่อเนื่องครับผมบอกเลยว่าของไม่ดีเฮ้ยยังไม่ถึงโอ้สไลด์ไม่ถึงขาสั้น <laughs> โอ้นิดเดียวนิดเดียวแหมบอกเลยว่าเมื่อกี้นะถ้าเกิดว่าสไลด์ถึงนะแตก <laughs> โอเคมารู้สึกว่าเล่นแล้วมันเพลินจริงๆนะผมสไลด์มาเข้าหน้าอย่างนี้ก็แตกเลยครับ อุ้ยสไลด์มาอืฟาดโอ้โหนิดเดียวโดนดักคู่อย่างนี้อาหาใครมันจะไปไหว เอาละวิ่งครับผมโอ้โหนี่ก็ปืนมาทีเดียวเชียวผมโอ้โหแมทเทน ต้องบอกเลยว่าแมทเทนนี่ต้องยอมเขาจริงๆ patch นี้ผมมันมาดีมากแรงมากโอ้โห เอ็ม เอ็กซ์ เก้า ก็มีคนใช้เยอะขึ้นนะเออ ยังไงเนี่ยแต่ละสกอร์ฝั่งเราก็ผมค่อนข้างแย่เลยสถานการณ์ในตอนช่วงนี้ผมโอ้โหวิ่งไม่ทันตัวแตกยับยับเอาละเอายังไงดี จะควักปืนมายิงไหมไม่ได้ควักปืนไม่ได้เราตานี้เราเราจะเล่นไม้พลองคู่ double kill ไหม double triple kill มาโอ้โหโดนสวนกลับแบบปืนอีกแล้ว ช่วงนี้เราก็จะเห็นคนเล่นเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเขาจะมาปั๊มในส่วนของพวกลายพรางกันนะผมโดยเฉพาะพวกลายพรางเพชรลายพรางทองเนี่ยก็จะใช้กันเยอะขึ้นนะก็จะเห็นคนแบบเล่นอาวุธ melee เยอะหน่อย เนี่ยวิ่งไม่สนใจข้างหลังก็แตกไปดีครับ วิ่งไม่สนใจข้างหลังก็ triple kill double kill ไปดีครับ เอาละสกอร์อีกนิดเดียว ตัวเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งสวนหน้าอย่างนี้เลยอะ โยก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  โยกเอ้าโอ้โหอุตส่าห์โยกตั้งนานเพื่อนยิง last shot ไปต่อหน้าต่อตาเฮ้ยจะเอ๋หนึ่ง kill ดีครับไม่ไหวละต้องกดไม้ตายช่วยนิดนึงครับผมขอกำลังเสริมหน่อยฟันดาบซามูไรหนึ่งทีสองทีชิวๆสวยๆยังไงข้างหน้า สาม kill ต่อเนื่องสี่ kill แบบต่อเนื่องงงๆยังไงงงๆเอ๊ะยังไงคนไปไหนกันหมดขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยเออ ดีนะเพื่อนคิวทันนะผมก็คร่าวๆประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวในส่วนอาวุธในชิ้นใหม่ผมกับตัวไม้พลองคู่นี่ก็เรียกได้ว่า patch นี้ก็เป็นหนึ่งอาวุธชิ้นหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆเลยนะในสาย melee นะ
Contact with enemy. Enemy contact. Contact with enemy.
และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ